คำเตือน คลิปนี้มีแต่ความเห็นส่วนตัวเป็นส่วนมาก ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ มาอยู่กันในเกม Mini World นะทุกคนตามที่แอนแอนได้พูดไว้นะทุกคน เมื่อวานนะที่ถ่ายคลิปไป นะ แล้วก็ตามชื่อคลิปนะ อัปเดตใหม่ Mini World ทำผมผิดหวัง โอเค ผิดหวังยังไงนะเหรอถ้าให้ถาม ก็คือตามที่เห็นนะทุกคน สิ่งนี้ บางคนอาจจะยังไม่รู้มันคือ item frame แบบใหม่นะทุกคน คือ item frame ก็มีประโยชน์ในการตกแต่งของต่างๆให้มันแบบ เหมือน เป็นช่องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นก้อนๆอย่างนี้นะทุกคนก็นี่สิ่งที่มันแย่ของมัน แล้วก็สิ่งที่สอง บันไดที่เหมือนจริงเกินไป ทำให้ของทุกอย่างมันดูแปลกๆแล้วนั่นแหละทุกคน คือแบบมันดูแบบเป็นช่องว่างเยอะเกินไปอ่ะมันควรจะเป็นแบบ ขั้นใหญ่ๆนะทุกคนเหมือนตอนแรกอ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือ slab ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแต่ข้อเสียของมันที่มันเปลี่ยนก็คือ มันเสียเวลานะ ใครที่ต้องการ slab แบบครึ่งบล็อกอ่ะมันก็ยังอยู่แต่มันจะวางมันจะใช้เวลามากกว่าเดิมทำให้เสียเวลาในการสร้าง แล้วก็ ไอตัว เครื่องมือแก้ไขภูมิประเทศก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะทุกคนเพราะมันจะแบบ วางซ้อนกันแบบอย่างเงี้ยมันจะ เนี่ย นะ เสียเวลายังไงเหรอก็คือมันต้องวางออกมา2 ครั้งถึงจะได้ครึ่งหนึ่ง นะ มันก็มีข้อดีของมันนะแล้วก็ข้อเสีย นะ มันจะเสียเวลาในการสร้าง แล้วก็อีกอย่าง บันไดที่เหมือนย้อนไปอยู่ในยุคหินเลยนะ คือบางคนต้องการสร้างแบบว่าบ้านในยุคอนาคตอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันบันไดมันดันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันดูเหมือน ทาซาน <laughs> อ่ะ แล้วก็ มีไอ้พวก รั้วอันใหญ่อะ ที่มัน อันใหญ่ๆอ่ะ <laughs> มันกลายเป็นผนังหินแบบนี้นะทุกคน แล้วมันก็ดูน่าเกลียดมาก นะ แต่เราก็ยังกระโดดข้ามไม่ได้ดิ คือมันไม่มีความเป็นรั้ว นะ แบบเปลี่ยนเยอะเกินไปมินิเวิลด์เปลี่ยนกลับได้ไหมขอร้องเถอะ นะ แล้วก็ พวกนี้ก็ของเพิ่มมาเยอะที่จริงข้อดีมันก็มีอยู่นะ ข้อเสียก็เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ สายสร้างนี่ก็หลายหลายคนก็ชอบ น่าจะมีคนที่ไม่ชอบบ้างนะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีก map หนึ่ง map นี้ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรไปมากเท่าไหร่ โอเค ก็นี่เราเข้ามาใน map Security Breach ที่ผมสร้างออกไปนะ เมื่อนานมาแล้วแต่ว่า ไม่เคยโชว์ให้ใครดูเลย นะ คือเพิ่งมารู้ว่าบันไดเนี่ยเวลาเราวางบนบล็อกต่างๆอ่ะ น่าจะเป็นบล็อกไม้นะมันจะเปลี่ยนสีตามบล็อกนั้นๆนะ ก็แปลกดีแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าที่จริงอ่ะตรงนี้มันควรจะเป็น บล็อกอะไรนะ บล็อกไอเนี่ยทุกคน ไอ ที่มันเหมือนลาพิสลาซูลี่อ่ะลืมชื่อ พลอยสีฟ้าอะไรสักอย่างมันกลายเป็นบล็อก sardonyx ทุกคน มันชื่อบล็อก sardonyx มันเหมือนเกล็ดมังกรอะไรของมัน เนี่ย ซึ่งมันไม่สวยเลย แต่ว่าน่าจะดีสำหรับสร้าง มังกร <laughs> มั้ง นะ คือบล็อกพลอยฟ้ามันหายไปแล้วทุกคนมันหายไปแล้ว เอามันกลับมาไม่ได้แล้ว แล้วก็บล็อกทองก็หายไปนะทุกคน โอ้โหเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากมันเหมือนบล็อกน้ำผึ้งเลย แล้วก็ สิ่งที่เกลียดที่สุดก็คือ item frame ทุกคน เนี่ยมันกลายเป็นก้อนๆอะไรก็ไม่รู้ น่าเกลียดมากๆเลยมินิเวิลด์ทำลงไปได้ยังไง โอ้ย แต่ แล้วก็ ข้อดีก็คือบล็อก ที่มันเปลี่ยนสีได้มันจะ เปลี่ยนสีแบบได้อิสระมากกว่าเดิมก็คือไม่ต้องเอาปืนเปลี่ยนสีมาวางนะไม่ต้องมายิง แต่ตรงนี้ item frame นี่คือตัวดีเลย แย่สุดเลย ไม่รู้คิดไม่รู้นักพัฒนาคิดอะไรอยู่ ไม่นึกถึง คนสร้างเลยเลย โอ้โห แล้วก็บล็อกเหล็กก็เปลี่ยนชื่อก็เป็น mithril นะ แล้วก็ บันได มันก็กลายเป็นแบบนี้ที่บอกไปแล้ว นะ ก็ ไม่ใช่แค่นั้นอันนี้ลืมบอก ป้ายนะทุกคนมันทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วย มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย ป้ายแบบโฮโลแกรมอะไรของมันก็ไม่รู้นะ แล้วก็ อันนี้ เห็ดทุบทิ้งไป นะ อัปเดตใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็จะมีพวก ปลาแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่มันวางได้เยอะขึ้นแล้วมันก็ดูเยอะเกินไปด้วย รกมากๆ รกเกิน แต่ก็อันนี้ไม่เป็นไร เลื่อยไฟฟ้าไอ้พวกของเพชรทุกอย่างเพชรหายไปแล้วกลายเป็นสีไอ้ม่วงๆอะ ทังสเตนนั่นเหรอ มันคือทังสเตน โอเค แล้วก็ จะมีพวกปลาแบบใหม่นะ มีปลาแบบใหม่แล้วก็แมงกะพรุนแล้วก็โจรสลัดต่างๆนะ แล้วก็ ทุกอย่างกลายเป็นกลมๆมากขึ้นแล้วก็เรือกลายเป็นแพแบบนี้ แล้วก็มีบล็อกแบบ 45 องศา แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบตั้งนะ ก็ ไม่แน่ใจว่ามีอีกไหม คือที่เกลียดที่สุดเลยคือ item frame แล้วก็ อีตัวนี้ อีป้ายเนี่ย เกลียดมากคน ไม่รู้ว่ามีใครเกลียดบ้างไหม ใครชอบใคร ไม่ชอบก็มาคอมเมนต์กันบอกได้นะครับทุกคน นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เย้